นี่คือเอเชียทีคริมแม่น้ำเจ้าพระยา แลนด์มาร์คที่เคยเป็นโกดังเก่ามาก่อน วันนี้กลับมาเปลี่ยนแปลง location ใหม่อีกครั้ง บรรยากาศการเดินริมน้ำยังมีมนต์เสน่ห์เหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาและทำให้คนไทยทั้งประเทศได้ฮือฮา ก็คือการเปิดตัว Jurassic World แห่งแรกของประเทศไทย จากย่านการค้าเก่าแก่ สู่ยุคความบันเทิง และแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก เสียงคำรามของไดโนเสาร์ที่คุณจะได้สัมผัสใกล้ชิดบวกกับสีสันของร้านค้า แสงไฟยามค่ำคืน และบรรยากาศทำให้เอเชียทีคไม่ใช่แค่ที่เที่ยวธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นดินแดนแห่งการผจญภัยที่คุณต้องมาสัมผัสอีกครั้งในชีวิต
วันนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์นะครับ แต่ว่าเราจะมาแบบไม่ได้จองตั๋วครับ แบบไม่เสียเงินนะดูครับ ว่าถ้าไม่เสียตังค์เราเที่ยวได้ไหม
ไม่
มาดูบรรยากาศกันไปเลย
ไม่
ในรอบหลายปีครับ ผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเดินเอเชียทีคเลยครับ ตั้งแต่ที่เขามี Jurassic World นี่แหละฮะ ถึงได้มาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เลยพาเด็กๆมาเติมพลังกันก่อนครับที่ เค เอฟ ซี ครับ นี่คือ เค เอฟ ซี สาขาเอเชียทีคนะครับ วิธีการสั่งก็ไม่ยากเลยครับ เพียงเลือกเมนูแล้วก็สแกนจ่ายครับ แป๊บเดียวก็จะมีเลขออเดอร์มาให้เรารอรับครับ
เหลือ ยังเหลือให้ปลากินเลยใช่ไหมเนี่ย
หลังจากนั้นเราทานเสร็จแล้วครับ เราก็จะไปลุยกันต่อเลยครับว่า Jurassic World นั้นเขาตั้งอยู่มุมไหนของเอเชียทีคนะครับ
ตรงไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวไปหาเรื่อย
จะใช้คำว่าหลงทางก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มาเดินนานแล้วนะครับผม ปกติเราจะเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ปัจจุบันก็จะเหลือแต่ชาวยุโรปครับ อ่า แล้วก็เหลือคนไทยบ้างครับผมตอนนี้ ตัวนี้ก็จะมีของขายมากมายครับ จะมีบูธขายของ แล้วก็สินค้าที่ซื้อฝากได้ครับผม ตอนนี้เด็กๆก็พยายามเดินมองรอบๆนะครับว่าไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนนะฮะ
ได้พาไปถ่ายได้เดี๋ยวไปทีละจุดเลยนะ
แล้วเราก็มาถึงตรงโซนลานน้ำพุนะครับ อยู่โกดังหกนะครับ ตรงนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่กว้างนะครับ มีมุมถ่ายรูปแล้วก็มีร้านขายอาร์ตทอยด้วยนะ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมแล้วก็เหมือนเราอยู่สิงคโปร์เลยครับทุกคน ทุกอย่างตกแต่งแบบยุโรปผสมความเป็นไทยด้วยนะฮะ ก็มีจุดถ่ายรูปมากมายครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Jurassic World แล้ว เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเที่ยวเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆเดินเข้าไปชมนะฮะแต่ว่าเราจะไปชมโซนที่ฟรีนะฮะ เขาบอกว่ามีที่โซนที่ฟรีด้วยเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ สร้างกระแสแล้วก็ชื่อเสียงมายาวนานนะครับ สมัยเด็กยุค เก้าสิบ แบบผมเองเนี่ยก็ได้ชม Jurassic World ครั้งแรกในโรงภาพยนตร์นี่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ และปัจจุบันเขาก็ทำเป็นแฟรนไชส์นะครับ เป็นสวนสนุก และล่าสุดก็ได้มาถ่ายทำที่ประเทศไทย จังหวัดกระบี่ ตรัง และพังงา กับ Jurassic World Rebirth ใครที่ยังไม่ได้ไปชมนะครับ ก็ไปหาชมกันได้เลยนะครับ ก็กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ในอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในเรื่องของภาพยนตร์อย่างแฟรนไชส์ Jurassic World ครับ โซนนี้ไม่ได้ตั้งใจจะแวะเข้ามานะครับ เด็กๆพาเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกมเต้นต่างๆนะครับ นี่ครับ เด็กๆชอบกันมากเลยไม่ยอมไปไหนเลย นะฮะแต่ว่าจุดหมายของเรานะครับ จะไปดูด้านในกันนะครับ
นี่คือเข็มทิศหรือเปล่าครับ วิตาฝัน
และตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นครับผม ด้านหลังก็จะมีเรือยักษ์นะครับผม ที่ตั้งโชว์ให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้ถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ริมน้ำครับ จะมีท่าเรือด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ ตอนช่วงเย็นๆนี้มาถ่ายรูปกันเนี่ยผมว่าไม่ร้อนนะครับสบายฮะ เด็กๆก็รู้สึกตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยมา ดูเรือใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
นะ ตรงนี้เป็นโซนด้านหน้านะครับ ใหญ่มาก อย่าเข้าไปนะ นี่ไดโนเสาร์ตัวน้อยครับ ตอนนี้ก็มีเขาขายของที่ระลึกด้วยนะทุกคน เป็นคอลเลคชันของ Jurassic World นี่ไงครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นโซนซื้อตั๋วด้านในนะครับ ใครที่อยากจะมาแล้วได้ตั๋วชัวร์ๆเลยครับ อยากให้เข้าไปจองกันนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้จองก็ต้องมา walk in หน้างาน
ระวังรถนะครับ
ก็ต้องดูรอบนะครับ อ่า ตรงนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ด้านหลังนี้จะเป็นสวนสนุกนะครับ
โอ้รถไดโนเสาร์
ที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะ
รถองศาจะไปรถรถ
ทุกคน และก็ด้านหลังนี้จะมีรถไฟฮะ ที่ให้เด็กๆได้นั่งชมวิวกัน
แล้วก็กลับมาส่งที่เดิม
เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปนั่งดูว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวหนูจะอ้วน มีโอเค
เงา
ไปแล้วครับ ตอนนี้พี่เขาก็ล็อกประตูเราแล้ว <laughs> พี่เขาล็อกประตูเราแล้วครับ เราลงจากรถไม่ได้แล้ว ที่เราคิดเสียงอะไรล่ะ
ไม่รู้ เมื่อไหร่จะได้ไปอ่ะ
เขาบอกว่าให้หนูนั่งเฉยๆก่อนเขาจะพาไป
ถ้าใครนั่งเฉยๆถึงจะได้
องศาชอบไหมครับ เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์กันไป ทันเวลาพอดี ตอนนี้เราออกเดินทางมาแล้วครับ เข้าไปในป่าใหญ่ครับ
เราก็เพิ่งมารู้นะครับว่าตรงรถไฟนี้ก็คือว่าเป็นรถที่สามารถจะส่งลูกค้าได้นะครับ
จะได้รู้ว่า
ไปลานจอดรถแล้วก็ดูวิวรอบๆครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะเดินเข้ามาก็นั่งรถไฟที่นี้ก็ได้นะครับผมเขามีให้บริการเป็นรอบๆครับ
โอ้ไดโนเสาร์ นู่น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  อยู่กำแพงมันอยู่นู่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมตามฟังดูดิ โอ้ย ไม่ตายเดี๋ยวก็พาเราลง
อุ้ยเห็นแล้วเสา
เราก็ มาวนรถเล่นนะครับผมหนึ่งรอบ ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็เสร็จแล้ว เพื่อ นะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับผมทุกคนโอเคครับเสร็จแล้ว
โอ้เลี้ยวกลับที่เดิมเหรอ ว่าแล้วต้องเลี้ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับที่เดิม
นี่มันสถานที่ที่เรา
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ ชั้นบนจะเป็นชั้นที่มีเอ่อไดโนเสาร์แล้วก็มีวิวที่สวยให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ
ดูน้ำไปดิ
เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปเลย
ส่งน้ำกระจก น้ำ
หินนะหินนะ ลาวาลาวาขึ้นมาแล้วมองข้างบนดิขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว มาแล้วโอ้ยกระทูทางนู้นไปเร็ว
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
เราถึงชั้นสองแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับผม เป็นร้านอาหารคาเฟ่
นี่ด้วย
สไตล์ Jurassic World นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ไดโนเสาร์นะครับ น่าเป็นแรปเปอร์นะฮะ สมจริงมากเลยครับทุกคน
เข้าไปดู โซนนี้จะเป็นโซนอาหารแน่ๆเลย คือ เป็นสวนแบบว่าสนามเด็กเล่นครับเป็นสนามหย่อมครับแล้วก็มีข้างบนนี้ด้วยใหญ่ๆเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเนี่ย นี่วิ่งเล่นได้ครับ ลองถ่ายรูปไหม ตรงนี้มันสวย แสบใจ โอ้จูจูลูกบอลสูงแล้วครับ เออเขา เด็กๆเดินตรงนี้เหรอ
เราต้องเข้าไปในวงนี้ดิ
ใช่อยากจะเข้าไปตรงนี้เห็นยัง มามาตรงนี้ก่อน
รู้
อุ้ยนกอยู่ข้างบน นี่ไงนกยักษ์ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ด้านบนแล้วครับผมตรงนี้เป็นโซนที่ให้เห็นวิวตรงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมากเลยครับทุกคน ใหญ่ใหญ่มาก เจอแล้วเป็นสนามเด็กเล่นใช่ไหม ไปเลยลงไปดูสิ เออดูแล้วเราจะดูหน่อย นี่ วางค่อยๆลงนะเนี่ย ลงนะ ค่อยๆลงนะครับ
และนี่ก็คือโดมยักษ์นะครับ ที่มีความสูง
มาฝันมาถ่ายรูปตรงนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตรงนั้นมันร้อนลูก เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนเลยครับ ตรงนู้นป้าเห็นละ เรามาดูไดโนเสาร์ด้านในนี้ก่อน
ก่อนที่เราจะไปสวนสนามเด็กเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้นะครับที่เขาไว้โชว์งูนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นงูเลย นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีแบบการถ่ายรูปกับ จระเข้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นโซนขายของที่ระลึกนะฮะ เกี่ยวกับ ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะ
ไม่รู้เขาเป็นจระเข้นะลูก อ๋อห้าร้อยโครงกระดูกด้วยครับโอ้ดูดิโครงกระดูกของจริงเปล่าดูดิ เดี๋ยวจับลูกไง นี่เป็นตัวการ์ตูนลิขสิทธิ์แท้นะครับจาก Jurassic World นะครับ ร้อนใช่ไหม
ตรงนี้น่าจะ นี่ไงที่ห้องของขวัญ
มาดูตรงนี้เนาะ
หนูอยากไปดูไดโนเสาร์
นี่ไงกระดิ่งไดโนเสาร์
ไม่ใช่แบบนี้
ไปเดี๋ยวเราไปสนามเด็กเล่นแล้วเฮ้ยอย่าป้ามาดูเสื้อดูเสื้อตัวนี้ก่อน
โลกเราใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นทุกท่านในที่นี้คือความหวังของเรานะครับ ขอทุกท่านใช้โอกาส
ด้านในนี้ก็จะมีการโชว์นะครับว่าเรา ผ่านพ้นช่วงยุคไดโนเสาร์มาได้ยังไงนะฮะ ก็จะมีภาพให้เราตระหนักถึงนะครับ เกี่ยวกับการ รักษาโลกดูแลโลกใบนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง
โอ้มาแล้ว
ระวังนะครับมีพื้นต่างระดับนะครับ เราจะไปท่องเรายังปิดปรับปรุงในส่วนของระบบเพื่อให้มีความ เอ่อ การเดินทางของเราเริ่มต้นจากวินาทีปัจจุบัน ขอเชิญทุกท่านที่ห้องถัดไปครับ และขณะนี้ทุกท่านกำลังก้าวเข้าสู่ห้วงเวลาของอนาคตนะครับ
อนาคตอ่ะอยู่ตรงนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่ Humanity Last Hope หรือความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ
อยู่ตรงนี้ลูก อ่าจับมือกันไหมอ่าอยู่ไว้ลูก
ขอแสดงความยินดีก่อนนะครับ ทุกท่านคือมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่ยังคงเหลือรอดอยู่บนโลกของเรา หลังจากที่โลกของเราได้ล่มสลายลงเพราะภัยพิบัติและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเราจะปรากฏด้านขวาก่อนนะครับ
<laughs> โลกของเรานะเรามีมนุษย์อยู่ ใช่ไหมตาฝัน
และจะ surround รอบทิศทาง
อ่ะมาอยู่นี้อ่ะอยู่กับป้าไว้ อืมมันเป็นเหมือนโรงหนังนะคะลูก
This world is shattered beyond recognition.
ไฟไหม้ตาฝันดูดิไฟไหม้ เรามาอยู่นี้แล้วโอ้โหตาฝันไม่กลัวเลยนะ <laughs> ไฟไหม้ ดูสัตว์ป่าเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้โอเค เราดูดินี่ เห็นไหมว่าไฟมันไหม้อะเราอะเรารอดได้ไงอะ น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วทุกคน มองดิเดินไปทำไมเรา ดูล่างดูล่าง น้ำ ดูดิ หมีหมีหมี หมีเห็นหมีไหมเราตาฝันเห็นหมี หมี ดูดิเราขับดูดิไฟไหม้เห็นไหม
ขอให้ทุกท่านกลับหลังหันมามองที่กระจกด้านหลังนะครับ
กระจกด้านหลังครับ
This is your last conclusive chance to forge a new tomorrow.
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นดิยกมือขึ้น
The Impact Horizon awaits
ยกมือขึ้นดิรอรอแล้ว
humanity's final hope. Go
อืม
now!
โอกาสสุดท้ายในการกอบกู้โลกแห่งอนาคตอยู่ในมือของทุกท่านรีบลงมือก่อนจะสายเกินไปขอเรียนเชิญทุกท่านที่ห้องถัดไปครับ
มาห้องต่อไปมาเดินมา
มีพื้น slope ขึ้นนะครับระวังด้วยนะครับ
สโลว์ขึ้น
เราจะพาทุกคนไปท่องเวลาสู่โลกอนาคตและกอบกู้โลกของเราในวันข้างหน้ากันครับ
ทำไปแล้ว
ค่อยๆเดินนะคะมีพื้น slope ขึ้นนิดนึงเลยเลี้ยวขวาเลยค่ะ
สโลว์ขึ้นนะ อ๋อโอ้สวยไหมใส่แว่นตา
โอเคพี่คอยส่องไฟให้อยู่นะ
ใส่ใส่แว่นตาเลยลูก
ขอต้อนรับเข้าสู่ยานอวกาศของเรา The Impact Horizon นะครับ
โอ้
เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเราจะแสดงเป็นโรงภาพยนตร์สามมิตินะครับ
โห สวยไหม
ขณะนี้เราอยู่ในช่วงการปรับปรุงนะครับ เราจะเปิดให้ทุกท่านเยี่ยมชมแบบเต็มรูปแบบในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งอนาคตครับ Welcome to the future world โลกแห่งอนาคตนี้นะครับ นี่คือโลกที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นหากเราทุกคนตัดสินใจนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหา
จับราวเหล็กด้วยลูกจับราวเหล็กด้วย
สิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดขึ้นอย่างไรโอเค เดี๋ยวขอให้ทุกท่านยืนด้านหลังนะครับผมและก้าวไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวรบกวนชิดด้านในเลยนะครับ
นี่นี่ดูปะ
ข้อที่สองนะครับพื้นที่สีเทาบริเวณตรงกลางเอ่อ rack นะครับรบกวนห้ามยืนเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจุดรอยต่อระหว่างตัวแพลตฟอร์มนะครับ
เอาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
อาจจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็ในส่วนของ
Our race, a rising tide of destruction.
ไปแน่ๆ
Beneath the waves, life gasps for air. Ancient ice surrendering to our impact.
ไอโอ
What we cut then burns the forest's heart.
เราฝันจะตกนะลูก
This is what we lose when we do nothing. An unsustainable world is a world out of balance.
โลกอะไร โลก
It is a world losing its future because it forgot
โลกถูกทำลาย
to care for the present. No change, no chance. The choice is yours.
ไป หาไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้ใครสั่นนะฮ่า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 อะไรเงี้ยฮะโอ้นี่สวยจังเลย นี่โลกสวัสดีครับ สวยไหมตามฝันที่เพิ่งเดินไปเร็วลูก
ในห้องนี้ก็เป็นห้องที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ให้ชมฟรีนะครับ ข้างในเย็นมาก ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติโอโซนนะครับต่างๆนะครับ ขยะต่างๆที่ทำ พิษนะฮะ ให้กับโลกนะครับ ก็สวยงามครับ
นะคะจะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะทั้งเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์และลดคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ bubble อันไหนนะคะที่เพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์เวลาเราแตะไปนะคะจะเป็น ซี โอ ทู ลอยขึ้นมา แต่ถ้าอันไหนนะคะที่ลดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจะเป็นดอกไม้นะคะกระจายตัวขึ้นมานั่นเองค่ะทุกท่านสามารถลองแตะดูได้นะคะ ใช้เงาจากมือนะคะแตะบริเวณ
แตะได้ลูก
bubble ได้เลยค่ะ
แต่ตรง bubble อ่ะ bubble นะ เป็นโอโซน
อันไหนลดนะคะจะเป็นดอกไม้ อันไหนเพิ่มนะคะจะเป็น เอส ดี จี นะคะของ ยู เอ็น สหประชาชาตินั่นเองนะคะหากท่านใดนะคะต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะที่อยู่บริเวณกระจกได้เลยนะคะ
มันไม่รู้จักชื่อตัวเอง
โอเคป้าพิมพ์ให้
พิมพ์สัก
อ่าเขียนอ่ะเขียนอ่ะเข้าไป
ของเราน่ะ
เนี่ยตามฝันไปแล้วเลย
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ลายมือ
อ๋อต้องเขียนภาษาอังกฤษในรูปตามฝันยังไงตามฝันเนี่ย
ตัวตัวนี้
ให้พี่เขาเขียนต่อนะพี่เขาเขียน
ห้องต่อมานี้ก็เป็นห้องสำคัญนะครับ เป็นห้องที่ให้เราได้นั่งสมาธินะครับ ก็จะมี ดินน้ำลมไฟนะครับ ข้างในห้องจะเย็นมากนะครับ เขาจะให้ทุกคนเนี่ยนั่งสมาธิกันนะครับ สักพักหนึ่งนะฮะ ให้เราลองจินตนาการว่าเราอยู่ใน ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ สักพักหนึ่ง เหมือนรู้สึกว่าเด็กๆจะหลับนะฮะ <laughs>
รอก่อนดิลูกรอด้วยต้องรอด้วย อ่า ขอบคุณครับ ไปเลย ตอนนี้เราเจอหมูเด้งแล้วครับทุกคน มารอก่อนดู โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเรามาถึงจุดสนามเด็กเล่นนะครับ จุดที่ทุกคนเป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะ เหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยครับทุกคน เมื่อกี้เราได้ไปดูโซนที่ตระหนักเรื่องของโลกนะครับ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาผ่อนคลายกับบรรยากาศธรรมชาติสักหน่อย
นั่งไหน
เอาป้าหาที่นั่งก่อน
ไหมมึง
ไหน
ต้องเล่นเขาจะเล่นแบบ